ลืมไม่ได้เลยนะคะ คือสาย snap นะคะ
ตรงนี้เราก็จะหาน้ำกินก่อนนะฮะ มีจุดให้ยืนนะฮะ นี่ฮะ เงินอยู่ในนี้นะฮะไม่ต้องพกเงิน
ท่านใดนะคะที่มีบัตร Cat Card ไว้ที่ยังไม่แลกคืนเป็นเงินสดนะคะสามารถแลกคืนเป็นเงินสดได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสาม นะคะสำหรับท่านที่มี Cat Card แต่ยังไม่ได้รับคืนเป็นนะคะ สามารถแลกคืนได้เลยนะคะ
อ่าชาเขียวครับ
ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวนะ
อ่าไม่ครับเอาเขียวๆเลยฮะ นี่นะฮะ จ่ายด้วย snap นะฮะ อ่าเหลือสองร้อยห้าสิบยังกินได้อีกหลายมื้อนะฮะ
ช่วงนี้นะคะเรางดเติมเงินในบัตรเติมเงินชั่วคราวนะคะ ผู้ใช้บริการยังคงสามารถเติมเงินเข้าที่สายสแนปเพื่อซื้อสินค้าตามร้านค้าได้นะคะ
เอาละครับเย็นเจี๊ยบ ตรงนี้นะ
และบริการผ่านทาง คิว อาร์ Pay Payment นะคะของทุกธนาคารนะคะ
อ่ะ พี่บีไปไหนกินอะไร
จุดคัดกรองของเราจะปิดให้บริการในเวลา
น้ำปั่นเหรอ
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะส่วนนักปั่นจะเข้าสวิงเกตได้ในเวลาท่านสุดท้ายนะคะ
ฮะ ก็นี่ละ ฮะ
จะเข้าได้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
โอเค
และทุกท่านจะอยู่ด้านในรูปปั่นได้ไม่เกินสามทุ่มนะคะสำหรับทุกท่านนะคะ จะเข้าอยู่ได้ไม่เกินสามทุ่มนะคะ
มาดูจักรยานกันเพลินๆก่อนนะฮะ ระหว่างรอ
เว้นระยะห่างในการต่อคิวด้วยนะคะ เรามีมาร์กจุดไว้ที่พื้นนะคะ ขอความร่วมมือในการซื้อสินค้าที่ฟู้ดบูธด้วยนะคะ นักปั่นต้องเว้นระยะห่างเข้าคิวด้วยนะคะ
ฮะ คันนี้นะฮะโอ้โห นี่มันรถไอ้มดแดงเลยนะฮะ มาดูจักรยานสวยๆกันก่อนนะฮะ เป็นเมืองจักรยานนะฮะเมืองจักรยาน จอดกันเต็มไปหมดเลย นะ นี่นะของอันนี้ของครอบครัวนะฮะของครอบครัว ของผมจอดแขวนอยู่นู่น เอ่อเริ่มมีข้าวขายนะฮะน้ำขาย นี่เราพามาดูจักรยานนะฮะ ยี่ห้อหลากหลายด้วยนะฮะ ยี่ห้อระดับแบบ ระดับโลกนั้นเลยนะฮะ บรรยากาศดีนะฮะ จะกินชาเขียวกันฮะหิว
ท่านใดนะคะยังไม่ได้ถ่าย